วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะมาพูดถึงลุงพลกันสักหน่อยนะครับ จากเดิมนะครับที่มีปัญหาเรื่องไม้ตะเคียนที่ข้างบ้านลุงพล ที่ได้ลอยตามน้ำมานะครับ และมาหยุดที่สะพานข้างบ้านลุงพล จนเข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียนนะครับ จึงได้นำขึ้นมาเพื่อให้ชาวบ้านนะครับ และก็ FC เนี่ยได้มากราบไหว้ ขอเลขขอพรกันนะครับ จนใครหลายคนเนี่ยได้โชคได้ลาภถูกหวยกันมากมาย จนล่าสุดนะครับ คุณอัจฉริยะนะครับ ก็ได้ไปแจ้งกรมป่าไม้นะครับ เพื่อเข้าตรวจสอบไม้ตะเคียนลำนี้นะครับ และเมื่อวานนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับ จังหวัดมุกดาหาร ก็ได้นำเจ้าหน้าที่นะครับ เข้าตรวจสอบไม้ตะเคียนข้างบ้านลุงพล ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ได้ตรวจแล้ว เบื้องต้นนะครับ บอกว่าไม่ใช่ไม้ตะเคียนทอง โดยเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ได้เฉือนเนื้อไม้ และใช้กล้องส่องดูเซลล์ไม้นะครับ เพื่อนำไปเปรียบเทียบเคียงกับภาพถ่าย เนื้อไม้ชนิดต่างๆ ซึ่งระหว่างการตรวจสอบนั้นนะครับ ก็มีลักษณะคล้ายๆไม้ตะเคียนหิน และได้ยืนยันว่าไม่ใช่ไม้ตะเคียนทองอย่างแน่นอนนะครับ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ยังไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าเป็นไม้ชนิดไหน เพราะไม้ท่อนนี้นะครับ ได้ถูกแช่น้ำไว้เป็นเวลานาน ทำให้รายละเอียดต่างๆนะครับลบเลือน เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการถ่ายภาพ พร้อมกับเก็บตัวอย่างไม้ท่อนนี้นะครับ นำกลับไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง และเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับ ก็ยังได้บอกอีกนะครับว่าไม่ว่าผลของไม้จะออกมาแบบไหนนะครับ จะเป็นไม้ตะเคียนจริงหรือไม่ใช่นะครับ แต่ในเรื่องนี้การครอบครองก็ผิดกฎหมายแน่นอน ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ไม้ตะเคียนที่เขากราบไหว้กันทั่วประเทศ ทางกรมป่าไม้ไม่ต้องไปตรวจสอบกันให้หมดเลยเหรอครับ แล้วถ้ามันผิดกฎหมายมันก็คงจะผิดกฎหมายกันทั้งประเทศแน่นอนเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่นะครับ ให้ดูแลเรื่องนี้และให้ความเป็นธรรมกับทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ